ครับ
123/2ค่ะ อำเภอดงเจริญ ตำบลสำนักอำเภอดงเจริญจ้ะ
จังหวัดพิจิตร
จังหวัดพิจิตรจ้ะ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
เบอร์แรกของนางทองใบ 0992737831 อีกเบอร์หนึ่งของผมนะครับ 099 เหมือนกัน 3741646 ครับ
รู้จัก ผลิตภัณฑ์ไร่เทพของเราได้อย่างไร
ก็ดูในช่อง 40 50ดูลิเก
ทางนี้ดีปานหยังเลยตะกี้
จ้ะดูลิเก แล้วก็ได้ยินเขาพูดให้ฟังมานานแล้ว แต่ก็เขาบอกว่านู่นไปสั่งที่ช่อง 40 50 จะแน่นอนไร่เทพของเขาแน่นอน
นี่เลยใช่ไหมนะครับ
ใช่ใช่ทีนี้พวกบ้านก็โทรไปสั่งมา ปีแรกมันได้ผลดี
ครับ
ตอนนั้นมันยังเป็นแคปซูลอยู่ ได้ผลดีก็เลยสั่งมาอีกกล่องใหญ่เลย แต่พวกบ้านก็สั่งมาอีกกล่องใหญ่นึง แต่เขาก็จะมีเสื้อแถมมาให้
แล้วหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยได้กี่เกวียนต่างกันยังไงครับ
เมื่อคราวที่ผ่านไปนี่ 30 ไร่ได้ 37 เกวียน
ถือว่าประสบความสำเร็จใช่ไหมครับคุณลุง
น่าพอใจมากครับ
คุณลุงใช้มากี่ปีแล้วฮะ
ตั้งแต่สมัยแคปซูลออกใหม่ๆแล้วครับ
โอ้ใช้นานขนาด
ปันแล้วก็มาไอ ออกเป็นซองมาอีกก็สั่งมาอีก 5,000
ถ้าเกิดเราใช้ดีแบบเนี้ย เถียงนาใกล้ๆเนี่ยคุณป้าจะมีแนวโน้มที่จะบอกต่อให้เขามาใช้แบบเราไหมครับ
บอกต่อเพื่อนเพื่อนที่ไม่ได้มาดูเขาก็บอกต่อเขามาลากข้าวเพื่อนนะเขาบอกว่าเอ๊ะปีกายนี่แกได้เท่านี้ปีนี้ทำไมถึงเยอะขึ้นกว่าการกว่าเก่าเป็นสิบสิบเกวียนเขาบอกก็อธิบายเขาฟังว่านี่กล่องนี้ที่มึงต้องไปสั่งช่อง 40 50ถ้ามึงซื้อตามนี้มันไม่ใช่ของแท้
มึงต้องไปสั่งเลยใช่ไหมฮะ ไปสั่งชี้แนะแนวทางให้เขาเรียบร้อยเลยครับแล้วก็หลังจากนั้น ใช้ไม่ใช้เนี่ยก็ให้เขามาดูผลิตผลเราใช่ไหม
เขาจะดูเขาผ่านมาดูเขาก็บอกเขาไปบอกโอ้ยมึงไปดูนายใบนั่นข้าวมันดีจังจริงมันใช้อะไรแต่คนนี้ก็จะบอกเขาไอ้คนที่มาประหยัดหรือขี้ตนีเนี่ยเขาไม่ซื้อเขาไปเอาของแถมตามที่มาแจกตามวัดน่ะแต่ฉันไม่เอาฉันใช้อันนี้แล้วคือสั่งอันนี้อย่างเดียว
ก่อนใช้ดินเป็นยังไงแล้วหลังใช้เนี่ยสภาพดินเราเป็นยังไง
ก่อนใช้นั่นเดินฉีดยาไปใน
ที่เอา
ป่าข้าวเนี่ยลื่น
<coughs> ดูส่วนหลังให้
ลื่น
ครับเดี๋ยวนี้โอ้ย
แน่กี้ มัน
นุ่ม
ทำ
ฉีดไล่เทพของเราเนี่ยคุณลุงทำยังไงกี่วันใช้ทีอะไรเงี้ยแนะนำเพื่อนๆหน่อย
ดูส่วนหลังให้แน่
ต้องฉีดพร้อมยาคุมข้าวเลยครับ ครั้งแรกแล้วก็ตอน
กี่วันครับกี่วันถึงจะฉีดทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
7 ถึง 10 วัน
7 ถึง